สวัสดีครับ สวัสดี พี่พี่ FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมมา ทำคลิปนะครับ รีวิวพระนะครับผมอีกหนึ่ง รุ่นนะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ อีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์นะครับผม รุ่นราชันพันล้านนะครับ รุ่นราชันพันล้านนะครับผม นะ นี้ ได้บูชามาหนึ่งเหรียญนะครับ รุ่นนี้ผมเคยทำคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ สวยมากนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่เหรียญสวยมากแล้วก็ ผู้สร้าง นะครับผู้สร้างตั้งใจทำมากนะครับ รุ่นนี้นะ เป็นเหรียญที่ราคาค่อนข้างสูงนะครับ ตอนนี้นะ ก็ได้ บูชามาอีกหนึ่งเหรียญนะครับ มาเก็บไว้นะครับผม รุ่นราชันพันล้านนะครับ ก็เหรียญนี้จุดเด่นคือเป็นพญาครุฑนะครับ ด้านหลังเป็นพญาครุฑนะครับ แล้วก็ ด้านหน้าหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ด้าน ข้างล่างนะครับ ด้านหน้าด้านล่างของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ นะเป็นตลับสีน้ำเงินนะครับผม รุ่นราชันพันล้านนะครับ ก็รุ่นนี้ผมปิดมาหนึ่งรุ่นนะครับ เป็น เหรียญทองทิพย์นะครับ เนื้อทองทิพย์ ทองทิพย์ลงยา ทองทิพย์นะครับ ลงยาขอบน้ำเงินลงซุ้มลงยาซุ้มสีแดงนะครับ ขอบน้ำเงินยาซุ้มสีแดงนะครับผม เดี๋ยวมาดูเหรียญข้างในกันดีกว่านะครับ รุ่นนี้เป็นหนึ่งรุ่นเลยครับ ที่สวยสดงดงามนะครับ ครับสวยสดงดงามนะครับ งามระดับประเทศเลยนะครับ รุ่นนี้นะ รุ่นนี้งามระดับโลกเลยนะครับ งามระดับโลกระดับประเทศนะครับ นี่ด้านหลังพญาครุฑนะครับ ด้านหลังของเหรียญนี้เป็นพญาครุฑนะครับ จุดเด่นเลยนะครับ ทั้งองค์นะครับ พญาครุฑทั้งองค์ครับเป็น ครุฑแบบ ทั้งพญาครุฑแล้วก็พญานาคนะครับ จัดเต็มเลยนะครับ องค์นี้ สวยมากครับ องค์นี้สวยมากนะ เหรียญนี้สวยมากนะครับ พญาครุฑก็ชัดเจนนะครับพุทธศิลป์ดีมากนะครับ ทำงานแกะงานมาได้อย่างละเอียดนะครับ แกะงานมาได้อย่างละเอียดเลยนะครับเหรียญนะครับ สวยมากนะครับผม พญาครุฑนะครับ ครุฑ ครุฑกับนาคนะครับอยู่ด้วยกันนะครับ เป็นมหาอำนาจเลยนะครับ ยันนะครับเป็นยัน พุทธคุณนะครับผมเป็นยันพุทธซ้อนนะครับ ยันพุทธซ้อนยันเรียกทรัพย์นะครับ ดูครับดูองค์พญาครุฑพญานาคนะครับสวยมากครับสมจริงนะ งานพุทธศิลป์ดีนะครับ แล้วก็ พุทธคมก็สุดยอดนะเข้มขลังนะครับ สร้างออกปี 64นะครับผม 2564 นะครับ เหรียญนี้ตอนนี้ราคาค่อนข้างสูงนะครับ อันนี้ผมได้ปิดทองทิพย์มานะครับสวยมากนะครับ ก็จะมีหลายเนื้ออยู่นะครับผม มีหลายเนื้ออยู่นะครับ แล้วก็จัดสร้างมาไม่ได้เยอะนะครับจัดสร้างน้อยนะครับ นะเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับผม รหัสโค้ด635นะครับ667หรือเปล่าครับนะ67หรือ63ครับ เหมือนมีหางขึ้นนะครับผม นะ เหมือนมีหางขึ้นนะผม น่าจะเป็น663นะครับ635นะครับผม635นะ วัดห้วยด้วนนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะ องค์พญาครุฑนี่สุดยอดความสวยงามเลยครับนะ สุดยอดความสวยงามนะครับ แล้วก็พื้นหลังนะครับ นะพื้นของเหรียญนะครับ จะเรียบๆมีแบบเป็นสายฝนนะครับก็ดูดีๆนะครับ องค์จริงจะเป็นสายฝนนะครับ ถ้าส่องนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ ขอบเหรียญนะครับประมาณนี้นะ องค์นี้ก็ปิดมา ลุ้นเนื้อตอนแรกๆก็4-5ไม่ต่ำกว่า350ไม่ต่ำแน่นอนลุ้นเนื้อนะครับผมไม่ต่ำกว่านี้แน่นอนนะครับ400 500ก็มีนะครับลุ้นเนื้อบางที่นะครับ ในกลุ่มใหญ่ๆนะครับผม เหรียญหลวงพ่อนะครับใบหน้าหลวงพ่อครับ รุ่นนี้ครับ นะจีวรนะครับ บางรูปบางเหรียญนะครับบางเนื้อลงยาพญาครุฑนะครับผม ด้านนี้นะด้านล่างนะครับหลวงพ่อนะ อันนี้ พิมพ์พุทธซ้อนนะครับแบบครึ่งองค์นะครับ เป็นพญาครุฑถือพระขันนะครับถือพระขันสองเล่ม นะ ถือมีดนะครับผม ในองค์พญาครุฑ ลงยาน้ำเงินนะครับสวยสดงดงามครับ งามระดับประเทศงามระดับโลกนะครับผม งามระดับโลกเลยนะชิ้นงานนี้นะ สูงสีแดงครับ สวยสดครับ ลงยานี่สดมากครับ เหรียญสวยมากครับนะรุ่นนี้นะ ใครไม่มีไว้นี่ถือว่าพลาดมากนะครับรุ่นนี้นะ เหรียญหลวงพ่อพัฒน์รุ่น ราชันย์พันล้านนะครับผม ก็ เนื้อเงินณปัจจุบันนี้ ราคาก็ขยับขึ้นไปอยู่ที่ 3,000 ถึง 4,000 แล้วนะครับผม ไม่ต่ำกว่า 3,000 ถึง 4,000 นะครับถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินแบบ ไม่รู้เนื้อนะครับผมรู้แล้วดูเป็นเนื้อเงินแล้วนะครับแล้วก็ราคาประมูลนะครับ ไม่ต่ำกว่า 4-5,000 นะครับ ตอนนี้นะ รุ่นนี้สวยสดงดงามครับ เหรียญ พิมพ์เสมานะครับ แถมยกลังนี่มี3เหรียญนะครับรายการแถมยกลัง มีเนื้อปากก้านะครับ เนื้อปากก้าเนื้อทองทิพย์นะครับแล้วก็เนื้อทองแดงนะครับ ก็จะเป็นลงยาหมดนะครับเป็นแถมยกลังนะครับผม ถ้าเป็นรายการพิเศษก็จะมี เนื้อเงินลงยานะครับเนื้อทองทิพย์นี้นะครับเนื้อทองทิพย์ลงยานะครับ เนื้อทองทิพย์ลงยา4สีนะครับผม <coughs> แล้วก็ เนื้อทองทิพย์ลงยา3สีนะครับ <coughs> รายการพิเศษนะครับ วันนี้นะ ก็จัดสร้างแค่2,090 2,000กับอีก99ลังนะครับผม นะ 2,000กับอีก99ลังนะครับ ก็จะแบ่งเป็น รายการลุ้นเนื้ออะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็ จะเป็น รายการนำฤกษ์นะครับชุดนำฤกษ์บ้างชุดนำฤกษ์นะครับแล้วก็ชุดลุ้นเนื้อนะครับรวมกันแล้วก็ 2,099 ลังนะครับ สวยงามมากครับ นำฤกษ์นี่น่าจะประมาณ 1,000 ลังนะครับ 1,000 ลัง แล้วก็ ลุ้นเนื้อนี่ 1,000 กับอีก99ลังนะครับนะประมาณนี้นะผม นะครับ เริ่มแรกเลยก็ลุ้นเนื้ออยู่ที่300 ถึง 400นะครับ300 ถึง 400นะครับผม การันตีเนื้อเงินในลังนะครับ มีการันตีเนื้อเงินในลังนะครับมีอยู่6เหรียญนะครับผม มีอยู่6เหรียญในลังนะครับเนื้อเงินนะครับลุ้นกันตอนแรกนะครับ เนื้อเงินในลังนะครับผม6เหรียญนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับถ้าเป็นลุ้นเนื้อนะครับตอนออกมาแรกนะครับผม ออกแรกๆก็ราคาก็ประมาณนี้ครับ 3-4 พัน 300-400นะครับลุ้นเนื้อนะครับแต่ว่าตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็ ราคาขยับขึ้นไปสูงแล้วครับนะ ราคาจะขึ้นไปสูงแล้วนะ ก็ รายการ ลุ้นเนื้อยกลังนะครับจะมี เนื้อล่างๆก็จะมีเนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะ 2K 3K อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีเนื้อกระไหลเงิน เนื้อกระไหลทองนะครับ มีทองทิพย์นะครับมีอันปาก้านะครับ แล้วก็มีมหาชนวนนะครับ มหาชนวนนะครับผมทองแดงนะครับแล้วก็มีสัตตะนะครับ อันนี้จะเป็น ก็จะเป็นลงยานะครับผมจะเป็นลงยานะครับ ก็จะเป็นลงยาขอบบ้างพื้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะลงยาพญาครุฑ อย่างงี้นะ ถ้าจัดเต็มก็คือลงยาทั้งหมดนะครับลงยาทั้งหมดนะครับผม นะ สร้างไม่เยอะนะครับสร้างถือว่าสร้างไม่เยอะนะครับแล้วก็เหรียญนี่สวยมากครับ เหรียญนี่สวยสดงดงามนะครับ นี่ครับ คือพุทธคมนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ นะการปลุกเสกนะหลวงพ่อพัฒน์นะครับพิธีดีพิธีใหญ่อยู่แล้วนะครับศักดิ์สิทธิ์นะครับ พิธีเข้มขลังนะครับผม พูดถึงพุทธศิลป์นี่ก็ สวยสดงดงามนะครับ สวยมากนะครับแกะออกมาในพุทธศิลป์นี่สวยมากนะครับ ไม่มีตำหนิเลยนะครับทั้ง หน้าเหรียญหลังเหรียญนะครับ นะ ใครมีไว้นี่ ก็ถือว่า ไม่พลาดนะครับโชคดีนะครับผม ใส่กรอบห้อยคอนะครับมีสักเหรียญหนึ่งก็ดีแล้วนะครับ นะของผมมีก็หลายเหรียญอยู่นะครับเหรียญนี้ก็ แบ่งได้นะครับแบ่งให้เช่าบูชาได้นะครับผมนะ อย่างนี้นะครับเป็นทองทิพย์ลงยาขอบนะครับ ลงทองทิพย์ลงยาขอบน้ำเงิน ซุ้มแดงนะครับสวยสดงดงามครับ เหรียญนี้สวยมากครับ ดูยังไงก็สวยนะครับเห็นครั้งแรกยังอยากได้เลยนะครับใครไม่มีนี่ถือว่าพลาดนะครับผม อย่างนี้นะ ต้องมีไว้ครอบครองนะครับ ดูลายกระหนกนะครับ ลายกระหนกลายซุ้มนะครับ การลงยานี่สวยมากครับละเอียดมากนะ ครับผม สวยมากครับเหรียญนี้นะ หลวงพ่อพัฒน์นะครับผม ราชันพันล้านนะครับ ชื่อก็สุดยอดนะครับผมชื่อนี้สวยสดงดงามเลยนะ ชื่อนี้แบบหรูมากครับ ราชันพันล้านนะครับ ใครที่ชอบแนวพญาครุฑนะครับผมนะใครชอบพญาครุฑนะครับเหรียญนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวต้องใส่ซีลไว้ก่อนนะ ก็ ประมาณนี้นะครับเหรียญนี้นะ ราชันพันล้านครับหลวงพ่อพัฒน์ครับ สวยมากนะครับผม ใครไม่มีติดต่อมาได้นะครับแบ่งให้นะครับ แบ่งให้เช่าบูชานะครับแบ่งกันไปนะ ตลับประมาณนี้นะครับผมตลับพระนะครับ ตลับพระประมาณนี้นะ ครับผม ถ้ามีกระแสร้อนแรงนี่แน่นอนว่ามีของปลอมมาแน่นอน นะครับต้องจำ ต้องดูของจริงไว้นะครับว่าเป็น แบบไหนนะครับผมนะ ต้องดูของจริงนะเช่าหาบูชาต้องระวังด้วยนะครับ ต้องระวังนะ เพจบางไอ้นี่นะของปลอมเยอะนะครับผมต้องระวังให้ดีนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับ คลิปนี้นะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมใครดูก็ฝากนะครับพี่ๆ FC นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับผม นะครับช่วยกดติดตามนะเยอะๆนะครับ นะก็จะมีเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับหรือว่าพระเกจิอาจารย์หลายๆรุ่นนะครับมานำเสนอนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ผมขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมคลิปนี้ ขอฝากไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ